สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนเพื่อนทุกคนมาพบมาเจอกันอีกแล้วเนาะมือนี้ก็จะเป็นรายการเนาะเหตุคลิปดาวน์โหลดคลิปจาก f c e e o o o เนาะมาไว้ในเครื่องแล้วก็อันนี้ก็กเ,เป็นต้องดาวน์โหลดแอปเหมือนเดิมเนาะที่ว่ามันเปลืองพื้นที่เพราะว่ามันมีอยู่ในตัวของมันแต่ว่าบดนี้จะมาสอน หรือมาแนะนำวิธีและขั้นตอนของมันแบบง่ายๆง่ายๆเอาจะเป็นอะไรนั้นก็เขาพร้อมกันเลยเนาะโอเคโอเคเอาเขาอยู่นี่เลยนะ Facebook. เนาะ Facebook อ่าของภยัยของมันโหลดเอาจุ้ม,มเมื่อมันขึ้นมาจงเซเนาะเรียบร้อยแล้วสิงเขาก็เลือกเนาะเลือกอา่าวิดีโอ วิดีโอวิดีโออยู่ในเฟซบุ๊กอันนี้ขอย้ำเดอ้อเพื่อนๆนแล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนเนะาะอาจจะสามารถดาวน์โหลดได้เฉพาะที่เป็นสาธารณะ <c oughs> ที่เป็นสาธารณะเท่านั้นถ้าเราไปดาวน์โหลดจะเป็นประเภทนังประเภทอย่างประเภทโปรน,นี้มันจะติดเนาะมันจะติดอาลิขสิทธ์ อาจจะดาวน์โหลดบ่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกที่เป็นสาธารณะหรือว่าที่เราดาวน์โหลดทั่วไปอโอเคเอาเขาอยู่จุดนี้เบิง้งมันจะได้รลือบ่อเนาะคนหาวิดีโอกับเห็นเาลองเขาตัวนี้เลยเนาะจุม้มอืมเออีน่นนอนชัวร์เลยนี่มี <laughs> ติดลิขสิทธิ์อย่างแน่นอน อ่าบัดน,นี้เอ่อมาเขาอยู่ตัวนี้บกน่าจะบ่มีเนาะลิขสิทธิ์เอาลองเปิดเบิ่งนิดหนึ่งมือดูวิดีโอเป็นทหารโอเคเมื่อถึงอยู่นี้แล้วเขาก็มาเขาตัวนี้เลยเนาะสมมติเราต้องการตัวนี้เขาก็มาเขาตัววิดีโอเขาไปเลยเอาคลิกเข้าไปพร้อมพร้อมก็เลยจุ้มอ่าเรียบร้อยเนาะเมื่อมนาหอดนานี้แล้วเขาก็สมาร เลือกเนาะเลือกวิดีโอที่เขาต้องการได้เนะาะอู้เมีแตเรืองที่น่าสนเว้ยโอเคอ่าเขาตัวเดิมเนาะเอาตัวเกา่าตัวเกา่าตัวทหารนี่คือเกา่าเนาะวิธีจะเขานี่ก็เข้ามาอยู่จุดนี้เด้อพี่น้องเนาะบอลสามเม็ดหรือว่าสามจุดเอาเข่าพร้อมกันเลยจุม้ม ต่อมาบันีีเมื่อมหอดจุดนี้แล้วก็มาเข้าอยู่นี้คือเก่าเนาะอยูนะ่ขัดหลอกลิ่งเนาะโอเคเข้าไปพอไงจุ้มเข้าเรียบร้อยแล้วเขาก็ถอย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 กลับเนาะแล้วขั้นตอนทั่วไปหรือว่าขั้นตอนอื่นๆนั้นก็ค่ายขา,ายคือกันกัาการดาวน์โหลดคลิปจาก y o u t u b e เนาะถ้าหากท่านได้ที่เคยติดต,ตามผ่านมาเนาะ แต่ว่าถ้าบอติดตามแล้วก็บอเป็นอย่างอ้าติดตามตอนนี้ได้เลยเนาะมาเขาอยู่นี้อ่าโกโก้โครมอ่าโอเคอาเขาพร้อมกันเลยจุม้มเมื่อมาหดจุดนี้เนาะโอเคสิ่งที่สนใจแล้วก็น,น,นี่นี่ก็เมนอยู่นี่เลยเนาะคนหาแล้วก็มากดวางวางอยู่นี่เลยอ่ามีขึ้นคำว่าวางเาก,ก็กดวาง ชุมเรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นเขาก็กจำเป็นเข้าไปคือของ YouTube เนาะเราก็เลื่อนอยู่จุดนี้เลยเลื่อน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 จนสุดเนาะสุดสุดสุด,สดอ่าแล้วก็มาจำเนาะให้มันแมปแมปแมป,แมปสัญญาอยู่ Facebook ่าส่วนที่เลือยอยู่ข้างหน้านั้นเขาก็ลบมาลบทิมเบิร หลังจากนั้นเขาก็เขียนเติมคำว่า e m basic a b a s i c เลยชุดอ่าโอเคนะทันอยู่บ่เอ้ยหลังจากนั้นเนาะเขาก็มาเขาที่ลูกศรเบื้องขวาแล้วก็ลุมสุดที่เป็นสีฟ้าเนาะเอาเขาไปเลยจุม้ม อาถาแป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อยเนาะมันขึ้นมานานนี้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็มากดตัวตัววิดีโอเนาะอ่าเขามากดตัววิดีโอนี้เข้าไปเลยเนาะดิงอ่าเรียบร้อยเนาะเมื่อมันขึ้นยังสีแล้วเนาะมันก็เกียมตัวที่จะอนุญาตให้ดาวน์โหลดแล้วเขาก็เข้ามาอยู่จุดนี้เนาะ ตัวสามเม็ดหรือว่าสามจำนี้กลิง้งอ่ามันก็จะบอกว่าคุณสามารถดาวน์โหลดได้แล้วหรือว่าท่านสามารถดาวน์โหลดได้แล้วเขาก็ก,กดคำว่าดาวน์โหลดไปเลยติง้งอ่าฮะมาฮอดอยู่จุดนี้แล้วสิเนะแล้วก็เขาก็มาเน้นอยู่จุดนี้ดาวน์โหลดต่อเนะเอาก,กดเข้าไปเลยกริ้ง โอ้กำลังดาวน์โหลดเนาะพอ่อเมพี่นองเพราะฉะนั้นต้องรอไปสัก,กระยะหนึง่งจุดนี้ขึ้นกับความไวความซ้าของแต่ละคนของแต่ละเครื่องของแต่ละวิดีโอเนาะถ้าเป็นวิดีโอยาวมันก็จะซ้าและถ้าหากวิดีโอหรือว่าโทรศัพท์ใดที่สัญญาณมันบกค่อยจะดีมันก็ซ่าและถ้าโทรศัพท์ใดที่ mm. มีเครื่อง เต็มเนาะมันก็จะซาเส้นเดียวกันโอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนมันออกลักษณะนี้หมายความว่าเรียบร้อยแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเหาก็ย้อนกลับย้อนกลับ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 มาโอเคมาเบิ้งเบิ้งผลงานของฮองมาอ่าเป็นจังไรเนาะที่หอาดาวน์โหลดไปมันจะได้ผลหรือบอเอา้ากวดเบิ้งกันไปเลยเนาะของคาพไปเจ้านะหลังจากดาวน์โหลดเขาไปเรียบร้อยปุ๊บมันจะ เข้ามาอยู่จุดนี้โตดาวเอ่อวิดีโอเนาะเครื่องบางเครื่องโทรศัพท์บางรุ่นอาจจะแตกต่างกันเด้อแล้วแต่เครื่องของไปของมันอ้าเข้าไปพร้อมกันเลยจุ้มอ่าเรียบร้อยอ้าออกอยู่นี่แล้วนะเนาะอ้าเข้าไปเบิง้งพร้อมกันมันจะโอเคหรือบอ่จุ้มเนี่เรียบร้อยเดอพีพน,น้องเออซัมนี้มันก็จบ จบสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยอ๋อเป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่นอ้องและเพื่อนเพื่อนมดทุกขู่ทุกคนเนาะตามทันอยู่บนเนาะถ้าตามบ่ทันก็สามารถเข้ามาเบิ่งย้อนหลังไ้เดอร์อยู่อ่ายู่ในยนะู u ู e เนาะจะลงไปใน YouTube เขียนคำว่ามวนมวนเนาะมวนมวน เป็นภาษาไทยเดิมมวนมวนเดิพี่น้องมวนมวนพี่น้องบ่มีเดอ้์มวนมวนพี่นอ้นองแล้วก็จะเป็นซื้อช่อง YouTube ของคาระเจ้าเองเนาะเอาเป็น,นไย่น้เนาะก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแบ่งปันเนาะกดแชร์กดแชร์ให้พี่ให้น,อน้องให้มูให้ครูเนาะใอ้ก็จเจ้าบหูและเข้าใจโดยบ่จำเป็นต้องไปติดตั้งแอปอีกเนาะ แล้วก็ส่วนข้างหน้านั้นก็จะได้เห็ดคลิปมาอย่างนี้นี้อย่างต่อเนื่องเราออกมาเรื่อยๆบางทีอาจจะเป็นคลิปที่เกียมเกียมอยู่ก็จะเป็นคลิปสมุนไพรเนาะสมุนไพรข่าหญ้าเนา่าหญ้าโดยประจําจเป็นตองใส่สารเคมีเนาะหรือว่า4ีคลิปอยู่ที่กะเกียมเนาะถ้าหากสนใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะ เพื่อจะบอดไดพาดกับคลิปใหม่ๆเอาขอคบอกข,ข,ขอใจเด้อพ,พี่น้อง